โอ้ my god อีกฟรีสปินอีกตัวเดียวจะเข้าหรือเปล่าน้องๆโอ้โห ไม่เข้านะมาขึ้น bet เลยดีกว่าน้องๆไม่ได้หวั่นอยู่แล้วโอเคหรือเปล่าจะอุ้ย
Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ โอ้โอ้โอ้ยก็ กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะใครจะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตก ง่ายแตกดีของแต่ละเกมนั้นเพื่อนแล้วก็มี เพื่อนพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมผีเสื้อนะ ไป วันนี้เรามาตามโบนัสไทม์นะผมตามกลุ่มโบนัสไทม์มานะเพื่อน ก็พกทุนมา300ขอเริ่มที่ bet 9แล้วกันเพื่อน วันนี้ตามโบนัสไทม์มาไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่าถ้าแตกดีก็เฟี้ยวไปน้อง มาเริ่มกันเลยดีกว่ามา ทำเงินทุน300นะวันนี้ไม่รู้จะแตกสายหรือเปล่าจะแตกสายหรือเปล่านะวันนี้ตามกลุ่มโบนัสไทม์มานะโบนัสไทม์แตกหรือเปล่านะวันนี้ มาดิไอ้เหี้ยแต่มันเงียบจังหวะแรกๆเฮ้ย เงียบจังหวะฮัลโหลเพื่อนๆเงียบจังหวะฮัลโหล ฮัลโหลเบิร์ม ฮัลโหลเบิร์มหรือว่าต้อง ใช้วิชามาเหรอฮัลโหล มาดิ มาดิสวยโอ้โหเหี้ยสวยงาม4มาต่อ9 บาทยังไงคูณ3เข้ามา ดอกไม้คือแบบ action มันดีมากเลยนะเพื่อนคือแบบว่าดอกไม้บานอะ เหมือนอะไรบานดำๆหรือเปล่าโอ้โห ดำๆอะอะไรดำๆหรือเปล่าน้องก็ไม่รู้แล้ว เอาคูณ20เข้ามาแล้วโอ้โหดอกนี้โอ้ยไหลดีนะเพื่อนโบนัสไทม์แตกเปล่าหรือเปล่าวันนี้โบนัสไทม์แตกนะ25คูณ25แล้วโอ้โห1 2 3ไปเลยได้ไหม1 2 3โอ้แล้วดอกนี้โอ้โห300 บาทนะ มาดิน้องๆมาดิน้องๆโอ้โห combo ดอกเดียวคือแบบว่า combo ปังไม่ไหวเลยครับแม่แล้วดอกนี้ได้มา1,051 เอ้ย54 บาทนะเพื่อน ไอ้เหี้ยคือแบบแป๊บๆก็มาแล้วอุ้ย เพื่อนๆใช่โอ้ยใช่ด้วย3ตัวเข้าเลย คือแบบว่าวันนี้แตกนะเพื่อนเป็นไงล่ะโบนัสไทม์แตกนะเพื่อนเป็นไงล่ะสุดเต็งกริ่งแมวไปแล้วโอ้ my god โอ้ my god แล้วไหลดีเกินไปวันนี้ไหลดีเกินไปโบนัสไทม์แตกแน่เลยวันนี้สวยงามเลยดอกนี้คูณ25เข้ามาแล้วโอ้ ดอกนี้ได้มา297 บาทนะ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าวันนี้โบนัสไทม์แตกนะ ทุน300ไม่รู้จะแตกเท่าไหร่โอ้ไม่มาเอ้ย เอ้า สวยดีอย่างเงี้ยมีเพิ่มด้วยเอาสวยงามพระราม8ยังไงต่อแล้วดอกนี้เป็นไงคูณ13เอ้ย13 บาทกันมาเลยโอ้โหเยี่ยมตัวคูณไม่อยู่ที่เดิมนะเพื่อนตัวคูณมันไม่อยู่ที่เดิมนะสวยงามพระราม8ยังไงต่อละ10 บาท มาต่อสวยงามอีก10 บาทยังไงต่ออีกเท่าไหร่โอ้โหคูณ30เข้ามาแล้วคูณ30เข้ามาแล้วดอกนี้โอ้โห54 บาทนะเพื่อนโอ้ my god ได้มา100กว่าบาทนะเอาสุดเต่งกันอีกแมวไว้แล้วสวยงามคูณ6เอ้ยคูณ3คูณ6แล้วแหละดอกนี้โอ้โหเฮียไม่ค่อยแจกเท่าไหร่เลย bet 9นะโหลได้มา458 บาทนะเพื่อนเฮียไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เลย bet 10เนี่ยโหล ฮัลโหลเบิร์มฮัลโหลเบิร์มมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยน้องๆมาหน่อยดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินปุยไหมเอามันเกินปุยมุยเอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าวบ่อยเกินเพื่อนๆว้าวบ่อยเกินปุยมุยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล my god ฮัลโหลบูม ฮัลโหลบูมมันมาอย่างนี้แหละมันมาแล้วจ้ะมันมาแล้วยังไงต่อเลยดอกนี้คูณ10เข้ามา สวยงามพระราม8คูณ15เข้ามาแล้วจ้ะโอ้โหแล้วดอกนี้มา300กว่าบาทโอ้ย300กว่าบาทนะ มาเรื่อยๆเลยจ้ะมาเรื่อยๆเลยจ้ะอีก100กว่าบาทนะโอ้โห my god combo ดอกเดียวคือแบบว่าไม่เคยเล่นด้วยนะผีเสื้อเนี่ย เป็นไงล่ะ975 บาทเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god มาดิมาดิ ไม่มาแล้วตอนนี้กำไรขึ้นมา 2,000 กว่าบาทแล้วเพื่อนๆ 2,400 ก็ขอขึ้นเป็น bet ยี่เลยละกันไม่ได้หวั่นอยู่แล้ววันนี้สวยงามมาดิคูณเยอะๆคูณเยอะๆดิชอบคูณเยอะๆดิชอบคูณ5เข้ามาจ้า100กว่าบาทแล้วนะน้องๆ100กว่าบาทแล้วยังไงต่อโอ้ได้มา200 บาทนะโอ้โห my god ดอกนี้ดอกเดียวได้มาเท่าไหร่458 บาทนะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาหน่อยเปิดเทอร์โบนะวันนี้เปิดเทอร์โบเรื่อยๆนะทั้งเกมเลยเพื่อน มีสูตรเคล็ดลับทำเงินฟรีนะสวยงามพระแปะวันนี้โบนัสแตกแน่นอนวันนี้โบนัสแตกแน่นอนใครที่อยากโบนัสแตกเหมือนผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ก็จะปักหมุดไว้ให้เลยนะเพื่อนmy god ดอกนี้50 บาทอีกแล้วยังไงต่อคูณ15เข้ามาอีก150 100 บาท โอ้ my god โอ้ชีวันนี้โบนัสแตกเพื่อนมาสวยงามพระรามเปียดยังไงตัวโอ้ยพระรามเปียดเลยพระรามเปียดยังไงโอ้สวยงามไม่ก็ไม่ก็โอ้ my god 30 บาทยังไงต่อแล้วตอนนี้ โอ้800 บาทโอ้เพื่อนคูณ15เข้ามาแล้วโอ้แล้วดอกนี้อีก300 กว่าบาทนะโอ้ย100 กว่าบาทโอ้ my god ดอกเดียวดอกนี้ดอกเดียวดอกนี้โอ้ย combo คือแบบว่าสุดปังไม่ไหวเลย combo ดอกนี้คือสุดปังไม่ไหวได้มา 1,400 กว่าบาทนะเป็นไงล่ะสุดเต่งกระดิ่งแมวไม่เล่าน้องๆสุดเต่งอยู่แล้วน้องๆเพื่อนๆก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มนะจำก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่า ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวอีก300 กว่าบาทโอ้โหไม่ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ แล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะน้องๆไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาดนะ ใครที่มีปัญหาทางการเงินก็ไม่แนะนำให้เล่นเหมือนกัน ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะดอกนี้ได้ไปเท่าไหร่900 กว่าบาทเป็นไงล่ะสุดติ่งกระดิ่งแมวไปแล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอนเข้ามาได้น้องๆโอเคหรือเปล่าอีก50หมุนไปอีก50หมุนไปน้องๆไม่ทุกวันอยู่แล้วสวยงามสวยงามเฮ้ยทำไมมันเงียบล่ะหรือต้องปิดเทอร์โบน้องๆหรือต้องปิดเทอร์โบหรือเปล่าโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้แต่ไม่ combo นะปิดเทอร์โบไม่ combo นะเพื่อนมาขอเปิดเทอร์โบแล้วกันมาสวยงามในดอกนี้53 บาทยังไงต่อโอ้โหคูณ2เข้ามาแล้วยังไงคูณ3เข้ามาแล้วโอ้คูณ15เพื่อนเพื่อนคูณ15ว่าดอกนี้แหละโอ้โห120 บาทยังไงโอ้ยมา300 กว่าบาทน้องๆคูณ20เข้ามาอีกโอ้ย 1,700 กว่าบาทโอ้ my god คูณ30เข้ามาแล้วโอ้ดอกนี้โอ้ไหลรัวๆไหลรัวๆเป็นไงล่ะบอกแล้วว่า โบนัสไทม์มาแตกนะเพื่อนวันนี้ โบนัสไทม์แตกจริงๆ เปิดเทอร์โบไปด้วยนะโอ้ดอกนี้ได้มาอีก 3,316 บาทนะเพื่อน สุดเต็งกระเด้งแมวไม่เล่าเป็นไงล่ะมันต้องเปิดเทอร์โบนะน้องๆโอเคหรือเปล่าโอ้โห my god เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนก็ขอจิบน้ำอีกสักนิดหนึ่งแล้วก่อน มากำลังมาเลยเพื่อนวันนี้โบนัสไทม์แตกนะโบนัสไทม์แตกดีเลยใครที่อยากโบนัสไทม์แตกดีอยากรู้ว่ามันเล่นยังไงสูตรแบบไหน กดยังไงเปอร์เซ็นต์อันไหนแตกก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะดอกนี้คูณ15เข้ามาแล้วจ้ะโอ้คูณ15มาอีกดอกนี้โอ้ 3,000 โอ้ 3,000ด้วยแล้วน้องๆดอกนี้ได้มาอีก 3,000 นะเป็นไงล่ะโซเต็งกระดิ่งแมวดอกนี้มา 11,000แล้ว วันนี้จะแตกสายหรือเปล่านะ10 บาทยังไงขูมาแล้วมาแล้วจ้า100กว่าบาทนะสวยงามคูณ10เข้ามาแล้วมีคูณ10เข้ามาแล้วน้องๆคูณ10คูณ15มาแล้วจ้าโอ้แล้วดอกนี้ได้มา500กว่าบาทแล้วไหลดีจริงๆไหลดีจริงๆดอกนี้โอ้ my god คูณ20บ้ามาโอ้450 บาทโอ้ my god โอ้มันไหลรัวๆไหลรัวๆดอกนี้25แล้วคูณ25แล้วยังไงต่อสวยงามพระราม8ไม่เล่า100กว่าบาทแล้วนะ มาดีดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่เลยเฮ้ยได้มาอีกเท่าไหร่เลยเฮ้ยดอกนี้โอ้โห my god 2,100 กว่าบาทนะเป็นไงล่ะสัวเตงกาเด่งแมวไม่เล่าเฮ้ยสัวแตงกาเด่งแมวคูณไหลๆอย่างเงี้ยคือแบบว่าโบนัสแตกนะวันเนี้ย ใครที่อยากโบนัสแตกเหมือนผมก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนี่ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยสวยงามพระราม8ยังไงต่อสวยงาม มาแล้ว60 บาทแล้วยังไงต่อโอ้คูณ10เข้ามาแล้วจ้าโอ้ฟรีสปินจะเข้าหรือเปล่าน้องๆอีก2โอ้ยมันขาดตอนจริงๆได้มา625 บาทนะ โอ้โห my god โอ้ my god เลยน้องๆเอ้ยโอ้ my god เลยยังไงล่ะดอกนี้สวยงามมันมาแล้วจ้ามันมาแล้วจ้าเป็นไงล่ะดอกนี้เป็นไง50 บาทแล้วยังไงสวยคูณ15มาแล้วจ้าคูณ15แล้วมีปังๆแน่บีโบบะโอบะนี่ไง 1,700 กว่าบาทนะโอ้โห my god โอ้ my god อีกฟรีสปินอีกตัวเดียวจะเข้าหรือเปล่าน้องๆโอ้โห ไม่เข้านะ เป็นไงล่ะสุดติ่งกระดิ่งแมวไม่เล่าได้มา 2,000 นะ2,099 บาทนะเป็นไงล่ะสุดติ่งจริงๆสวยงามดอกนี้โอ้โหมันน่าจะมีแบบว่าคูณเยอะๆแล้วมันมาอย่างเงี้ยเพื่อนเอ้ยดอกนี้โอ้มาดิสวยงามสวยงามไหลอย่างนี้คอมโบอย่างนี้สวยงามพระราม8ใครที่อยากโบนัสไทม์แตกดีอยากรู้อยากดีก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆโอ้แล้วดอกนี้ได้มาอีกแล้วจ้าดอกนี้ได้มาอีกแล้วจ้าเท่าไหร่อีก576 บาทนะเพื่อน เป็นไงล่ะสุดติ่งไปเลยน้องเอ้ยสุดติ่งไปเลยตอนนี้ได้กำไรมา 1,600 แล้วนะ ก็มาขึ้น bet กันเลยน้องๆ ขึ้น bet กันเลยถ้าเกิดใครได้แล้วต้องรีบขึ้น bet นะเพื่อน มันจะได้ไหลรัวๆนะมาอีก30หมุนไปเลยอีก30หมุนไปเลยโบ เปิดเทอร์โบไปด้วยแล้วกันเพื่อนมา สวยงามมาหน่อยดิน้องๆมาหน่อยดิโชว์เขาหน่อยวันนี้โบนัสไทม์แตกดีนะเป็นไงล่ะสัวเต็งกริ่งแมวเลยสวยงามแล้วดอกนี้ไม่มาโอ้มาแล้ว100กว่าบาทแล้วโอ้300โอ้ my god โอ้ my god โอ้สิเชียด เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอนเข้ามาได้นะ ใครที่มีสูตรดีๆหรืออะไรดีๆที่แนะนำมาก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้คอมเมนต์แนะนำกันหน่อยโอเคหรือเปล่าเพื่อน ก็ไม่เคยเล่นด้วยเกมผีเสื้อเนี่ย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่า ดอกนี้ได้มาเท่าไรเลยดอกนี้ได้มาครับปั๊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 บโอ้ได้มาอีก 3,260 บาทนะเพื่อนโอ้ my god โอ้ my god จริงๆโอ้เมื่อไหร่จะขึ้น 20,000 เนี่ยน้องๆโอ้โห มาหน่อยสวยงามพระราม8ยังไงต่อระดอกนี้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สวยงามไหล combo อย่างนี้แหละไหล combo อย่างนี้แหละยังไงโอ้โห 1,200 กว่าบาทโอ้ holy shit มา 1,600 กว่าบาทนะโอ้โหตอนนี้กำ มาขึ้น bet เลยดีกว่าเพื่อนขึ้น bet เลยตอนนี้กำไรมา 20,000 กว่าบาทแล้วเป็นไงละดอกนี้มาอีกคูณ10เข้ามาอีกดิคูณ10เข้ามาอีกดิ ขอหน่อยดีวะ ขอหน่อยดีวะสวยงามพระรามแปดโอ้ดอกนี้ได้มา 1,000 โอ้มัน combo จริงๆจริงวันนี้โบนัสไทม์แตกนะน้องๆมาสวยงามอีก300 กว่าบาทนะเป็นไงล่ะ 3,276 บาทนะเป็นไงล่ะ มาขึ้น bet เลยดีกว่าน้องๆไม่ได้หวั่นอยู่แล้วกำไรมา 23,000 นะ เฮ้ยโอ้ยเพื่อนๆขอโทษแล้วกัน ใครด่ากูวะ มาต่อหรือว่าโบนัสไทม์มันแตกดีจริงๆอย่างนี้แหละไม่ได้หวั่นอยู่แล้วน้องไม่ได้หวั่นอยู่แล้วมาดิคูณ15มา 1,800 นะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ดอกนี้เพื่อนดอกนี้โอ้ holy shit holy shit เลยฮัลโหลฮัลโหล holy shit เลยแล้วดอกนี้ยึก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 ยักยักเลยโอ้ยได้มาครับอุ้ยหมื่นนะหมื่น 27,850 บาทเพื่อน ครึ่งแสนแล้วแป๊บเดียวครึ่งแสนแล้วจ้าแป๊บเดียวครึ่งแสนแล้วยังไงต่อแล้วดอกนี้โอ้ยมันต้องเพิ่ม bet แล้วล่ะมา เพิ่มตามจำนวนกำไรที่เราได้มานะเพื่อน ก็ทุนมาแค่300 บาทเท่านั้นเองวันนี้ขอสัก30หมุนเลิกแล้วเพื่อน30หมุนเลิกแล้วมาสวยงามไหมเอ้ยอย่างเงี้ยเอ้ยเฮ้ย มา400กว่าบาทมาสวยงามมันต้อง combo เยอะๆมันต้อง combo เยอะๆอีกวันนี้กูแตกแสนแล้วกูขอแตกแสนแล้ววันนี้2,100แล้ว 2,000 แล้วยังไงต่อโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วเราดอกนี้750 บาทนะ1,800อีกแล้วโอ้ แหละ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 มาน้องๆโอ้โห ดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่น้อง11,125 บาทนะเหลือ25หมุนน้องๆวันนี้จะแตกสายหรือเปล่านะวันนี้จะแตกสายหรือเปล่านะโอ้ my god โอ้ my god จริงๆเลยเฮ้ย มาขอสัก10หมุนผมเลิกแล้วมาเพื่อน เบื้องเบ็ดไปเลยวันเนี้ย10หมุนพอวัดไปเลย10หมุน เบ็ดพันนะเพื่อนมาสวยงาม500 บาทยังไงต่อโอ้ my god ดอกนี้คูณ10เข้ามาคูณ10เข้ามาคูณ10คูณ10มาอีกน้องๆโอ้โหไม่มีตัวต่อเฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god 200 กว่าบาทแล้วยังไงต่อ500มาแล้วจ้ะ700 กว่าบาทแล้วโอ้ my god โอ้ my god ไหลรัวๆอย่างนี้โบนัสไทม์แตกดีจริงๆวันนี้เพื่อนๆใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆ โอเคหรือเปล่า จะอุ้ย จะมีการบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมด้วยนะแล้วก็มีสูตรในการเล่นของแต่ละเกมด้วยนะเพื่อนดอกนี้โอ้ เพื่อนๆดอกนี้ได้มา123,700 กว่าบาทนะโอ้พอวันนี้ทะลุยอดจริงๆวันนี้ทะลุยอดเลยเพื่อนก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันเพื่อนๆก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกรอบนึงแล้วกันใครที่สนใจก็กลุ่มมนุษย์ไทม์ตามผมมาลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆจะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็มีสูตรในการเล่นของแต่ละเกมด้วยเพื่อน ใครที่อยากแตกดีแตกง่ายแตกดีเหมือนผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆวันนี้ก็พกทุนมาแค่300 กว่าบาท ได้มา100,000เกือบ200,000นะเพื่อน ก็ขอตัวกลับไปก่อนละกันเพื่อนๆ bye bye โอ้ my god ทะลุยอดเลยเพื่อนโอ้โห